พลพรรคนักปรุง
ถ้าพูดถึงแซนด์วิชสมัยก่อนๆเนี่ยนะครับเราก็จะต้องคิดถึงขนมปังสองแผ่นแล้วก็มีไส้อยู่ด้านในใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยขนมปังแผ่นเดียวเปิดหน้ามาเลยแล้วข้างบนมีเครื่องเยอะแยะก็เรียกเป็นแซนด์วิชเหมือนกันครับเป็นแซนด์วิชเปิดหน้าครับ เรามาเริ่มต้นที่ตัวส่วนผสมไข่กันก่อนเลยนะฮะวันนี้ก็จะใช้เป็นไข่ต้มซึ่งก็เนี่ยครับต้มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ใส่ลงไปในชามผสมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะบดหยาบๆครับผม ใส่มายองเนสลงไปนะฮะ มายองเนสที่เราใส่เราใส่เป็น real มายองเนสสไตล์อเมริกันนะครับถ้าเผื่อเป็นมายองเนสสไตล์ญี่ปุ่นมันจะสีเหลืองเข้มกว่า แล้วก็ตามด้วยมัสตาร์ดครับผมแล้วก็พริกไทย เกลือ หอมแดง ผักชีลาวนะครับเราใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปนะครับ เคเปอร์ครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะชิมแล้วอร่อยแล้วใช้ได้แล้วครับต่อมานะครับแซนด์วิชจะเปิดหน้าจะปิดหน้าเราก็ต้องมีขนมปังครับเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับมื้ออาหารของเราเนี่ยนะครับขนมปังวันนี้ของผมเป็นขนมปังแผ่นหนาๆเหมาะกับการทำแซนด์วิชเปิดหน้าเพราะว่าแผ่นเดียวเอาอยู่ครับที่สำคัญครับผมลองดูสิฮะรอบๆของเขาเนี่ยจะมี texture ต่างๆมากมายทีเดียวนะครับไม่ได้รอบๆอย่างเดียวตรงกลางก็มีเพราะว่าขนมปังตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นขนมปังที่มีธัญพืชถึงสิบสองชนิดด้วยกันครับ การที่มีธัญพืชถึงสิบสองชนิดเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราได้คุณค่าแร่ธาตุทางสารอาหารเนี่ยนะครับมากยิ่งขึ้นด้วยครับสูตรนี้เนี่ยเราทำได้ทั้งหมด สี่ serving ด้วยกันนะครับตอนนี้ปิ้งขนมปังเสร็จแล้วสอง serving นะครับก็ผมจะใส่เป็น เอ่อ smoked salmon นะครับ smoked salmon นี่หลายๆคนเอ๊ะลังเลแบบไม่กินของดิบมันสุกแล้วนะฮะมันเป็นลมควันมาด้วยนะครับเขาก็จะเป็นแซลมอนแผ่นบางๆนะครับการที่เป็นบางๆแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆวางลงไปให้มันเต็มตัวแผ่นของขนมปังของเรานะฮะ อันนี้เป็น red radish นะครับหรือว่าหัวผักกาดแดงลูกเล็กๆนะฮะเราก็จะสไลด์บางๆครับผม เครื่องทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวพลจะแต่งหน้าให้สวยงามเลยครับนี่นะครับ ใส่สลัดไข่ของเราลงไปเยอะๆครับผม แต่งด้วย red radish ครับ ผักชีลาวสวยๆนะครับสักช่อหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเราอยากจะทำให้เมนูของเราดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับผมจะใส่ไข่ปลาแซลมอนลงไปด้วยครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของแซนด์วิชนะครับ อ่า เปิดหน้ามาแบบนี้น่าทานไหมฮะ พร้อมรับประทานแล้วครับ